สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนเพิ่มติดตามโปรไฟล์ของ Facebook กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดการติดตามโปรไฟล์ อยากเปิดการมองเห็นของติดโปรไฟล์ของเพื่อนๆได้มากขึ้นค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาเลยนะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอเข้าสู่เว็บไซต์มาเลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาหน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์ บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีเยหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกด้วย เพื่อนๆท่านใดค่ะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ สมัครเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ ตรงนี้หรือเชื่อมต่อกับอีเมลได้ง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนด้านในค่ะ ตัวนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นติดตามโปรไฟล์ค่ะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย เลือกกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกด้านบนสุดนะคะ เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งั้นยอดไปในขึ้นให้ยอดเดิมอยู่ที่ หกพันสามร้อย นะคะ นำลิงก์มาวางกันตรงนี้ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไปสัก หนึ่งร้อยเลยค่ะ ในราคา สี่ บาทเท่านั้นนะคะ กดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ ระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันนะคะ ไปดูแถบนี้เลย แถบหน้าประวัติการสั่งซื้อรอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ หน้าแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ เป็นการทดลองใช้งานฟรีของแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ มีทั้งบริการของยอดวิว ยอดไลค์ เพิ่มติดตามนะคะ เป็นบริการที่ใช้เวลา ศูนย์ถึงสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รองรับทุกๆ หก ชั่วโมงเลยค่ะ มีการแปลงลิงก์ด้วยนะคะ มีรับส่วนลดสมาชิกได้เลยค่ะตรงนี้ สามารถนำชื่อส่งให้แอดมินเพื่ออนุมัติส่วนลดตามยอดเงินนั้นๆได้เลยนะคะ รับชมซีรีส์ฟรี แถบ การรับชมซีรีส์ตรงนี้นะคะ ยอดเงินสะสมครบ ห้าร้อย ได้รับชมซีรีส์ฟรีๆ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ตัวนี้ช่องทางการเติมเงินค่ะ ในแถบช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ชิวเพย์ อังเปาวอลเล็ตนะคะ คริปโตนะคะ ทรูมันนี่ และตัวนี้ค่ะ ตัวตัวล่าสุดเลยนะคะ ก็จะเป็น Binance นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนเราก็จะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ แถบหน้าการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินไม่ว่าสถานะยกเลิกหรือบางส่วน สามารถมาดูยอดเงินได้ตรงนี้เลยค่ะ
ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้กันได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องและปัญหาก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ไลน์ตรงนี้นะคะ ก็สแกนไลน์ตัวนี้จะรวดเร็วง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ทางแอดมินก็จะตอบได้รวดเร็วมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ ยอด Follow ยอดการติดตามได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยนะคะ